พบกับ Bosch BeConnect แอปพลิเคชันที่รวบรวมทุกข้อมูลที่คุณต้องการ เกี่ยวกับเครื่องมือของ Bosch มาไว้ที่นี่ วิธีการดาวน์โหลดแอป BeConnect ขั้นที่ หนึ่ง ไปยัง Google Play Apple Store หรือศูนย์รวมแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์ของคุณ ขั้นที่ สอง พิมพ์ Bosch BeConnect ในช่องค้นหา ขั้นที่ สาม กดดาวน์โหลดแอป BeConnect ไอคอนสีน้ำเงินสำหรับผู้ใช้งาน หรือคุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code บนเครื่องมือ เพื่อนำมาสู่หน้าจอสำหรับการดาวน์โหลดแอป เปิดแอป BeConnect กรอกหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ เพื่อทำการสร้างบัญชีผู้ใช้ ลงข้อมูลในช่องต่างๆ ให้ครบถ้วน และเลือกประเภทผู้ใช้งานที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุด ลงทะเบียนเครื่องมือไฟฟ้า Bosch เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ ง่ายๆ เพียงใช้โทรศัพท์มือถือ สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนตัวเครื่อง หรือสามารถทำการกรอกข้อมูลเครื่องมือด้วยตัวคุณเอง เพียงเท่านี้คุณก็มั่นใจได้เลย ว่าเครื่องของคุณเป็นเครื่องมือ Bosch แท้อย่างแน่นอน คลิกที่ลงทะเบียนรับประกัน อัปโหลดรูปภาพหลักฐานการซื้อสินค้า หรือใบเสร็จรับเงิน เพื่อรับใบรับประกันออนไลน์ของเครื่องมือทันที เพียงเท่านี้คุณก็จะหมดห่วงเรื่องการจัดการ และเก็บรักษาใบรับประกัน เพราะใบรับประกันออนไลน์จะอยู่กับคุณตลอดเวลา ไม่เพียงเท่านั้น คุณยังสามารถรับสิทธิเพิ่มอายุรับประกันฟรี เมื่อลงทะเบียนเครื่องมือในช่วงระยะเวลาโปรโมชั่น หลังจากลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ คุณสามารถแบ่งปันประสบการณ์ความพึงพอใจในการใช้เครื่องมือ โดยการให้คะแนนและเขียนรีวิว พร้อมกับถ่ายภาพเครื่องมือของคุณ ในเมนูเครื่องมือของฉัน คุณจะได้พบกับรายการเครื่องมือของคุณที่ได้ทำการลงทะเบียนเอาไว้ในแอป เข้าถึงข้อมูลสินค้า วิดีโอสาธิตวิธีการใช้งาน รีวิวต่างๆจากผู้ใช้จริง และรวบรวมโปรโมชั่นสุดพิเศษไว้ที่นี่ ตรวจสอบการแจ้งเตือน บริการและโปรโมชั่นต่างๆ ได้ในกล่องข้อความ เข้าถึงศูนย์บริการหลังการขาย Bosch ใกล้บ้านคุณได้อย่างง่ายดาย และยังสามารถติดตาม Bosch ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียเพื่อรับข้อมูลข่าวสารก่อนใคร ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ รับคะแนนทุกครั้งที่ชวนเพื่อนมาร่วมเป็นครอบครัว BeConnect โดยกดไปที่เมนูการอ้างอิง และส่งโค้ดให้เพื่อนของคุณ หรือส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมล หรือช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้อีกด้วย เมื่อคุณชวนเพื่อนมาใช้งานแอป BeConnect สำเร็จก็รับไปเลยคะแนนสะสมเพื่อแลกของรางวัลมากมาย คุณสามารถแลกรับของรางวัลต่างๆ เพียงคลิกที่เมนูแลกคะแนน เลือกของรางวัลที่คุณต้องการ และกรอกข้อมูลสำหรับการจัดส่ง เพียงเท่านี้ก็รอรับของรางวัลได้เลย คุณสามารถกดรับและสแกนคูปองณจุดขายที่ร่วมรายการ เพื่อรับส่วนลดหรือสิทธิพิเศษอีกมากมาย เพียงดาวน์โหลดแอป BeConnect ไว้คู่ใจ คุณก็สามารถเข้าถึง Bosch และข้อมูลต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย มากกว่าเครื่องมือไฟฟ้า เพื่อชีวิตที่เรียบง่ายของคุณ BeConnect จากเครื่องมือไฟฟ้า Bosch